ตัวอย่างหนัง
คายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์
ไปชมกันครับ
ไปครับ
หนังผีครับ
หนังไทยเนาะ เออหนังไทยชัวร์
เหมือนอีสานนะ
ใช่
เฮ้ยน่ากลัว
บายสีปะ
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
เฮ้ยน่ากลัวเลยอ่ะ
ศาลนี่ก็
คนที่มาทำพิธีอ่ะ คืออะไรวะ
ผงกระดูกปะ
บางเทื่อ
น่าจะผงกระดูกว่ะ
สิ่งที่เราแนมบ่เห็น
เนี่ยคนเนี้ย
ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
ลำแล้วอะ
เออ
เกี่ยวกับวงดนตรีลูกทุ่งอีสานอย่างเงี้ยเหรอที่เดินสายอะไรเงี้ยลำไยไหทองคำปะ
อ๋อ เออแบบ เออว่ะ เหมือนเราแบบเหมือนไปขอพรอะไรป่ะ อืม
เนี่ย อือ
คายอ้อ
โอ
เออก็น่าจะ
้ยเป็นไงฮะ
หลอนดีนะ
ตัวอย่างหนังของคายอ้อ
เออ
ก็โอเคไหมรู้สึกว่าโอเคขึ้นไหม
มันดูแค่ดูตัวอย่างก็โอเคนะแต่ดูเหมือนว่าก็น่าจะหลอนก็น่าจะน่ากลัวอยู่
อืม ที่พูดถึงโอเคขึ้นหมายถึง
เออ
เดี๋ยวนี้หนังไทยทำพวกไอเนี้ยสวยอะ ดีไซน์ character ตัวละครอะ
อืม พวก
เออ
เนี่ยพวกหนังผีอะไรเงี้ยโอเค
เออหนังผีโอเคเลยเพราะว่า
เออ เยอะเออ
มีคุณยายคนนึงหน้าขาวปากแดงแล้วหัวขาวอะก็เนี่ยแหละ
อืม
มันทำให้เรารู้ว่าแบบ ถ้าหนังผีอะ ของไทยก็ยังได้รับความนิยมแบบ มากอยู่
เออใช่
แล้วเป็นไงให้ตัวดูตัวอย่างหนังแล้วรู้สึกว่า มีความน่ากลัวหรือยังเฉยๆอยู่
มันก็ แค่ดูตัวอย่างเนี่ยผมว่ามันก็มีความที่แบบน่าติดตามอยู่นะ
อืมเกี่ยวกับประมาณ
ดูความน่ากลัวอยู่ดูเหมือนว่าจะเป็นพวก ปู่ย่าย่านางย่าอะไรเงี้ยเป็นแบบ
อ๋อๆๆๆๆๆๆ
เขาเรียกว่า เป็นทางเชื่อเนาะของภาคอีสานอะไรเงี้ยเออ
อืมๆๆๆๆ
อาจจะแบบขอให้แบบมีงานเยอะๆหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้แหละ
อืม เออ
เออแล้วอาจจะทำผิดกฎคำผิดคำสัญญาหรือเปล่าที่เคย
เออๆๆๆ อืม
ให้ไว้อาจจะแบบเกิดการหลอกหลอนกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอืม
อืม
น่าจะประมาณเนี้ย
ก็ต้องเข้าใจความหมายของคำว่าคายอ้อก่อนเนาะ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
นั่นแหละมันเป็นน่าจะเป็นภาษาอีสานเนาะคายอ้อ
เออถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อย
เออ ใช่
ว่ามันหมายความว่ายังไงอะไรยังไงอะเนาะแต่ผมดูว่า
อืม
หนังไทยเรื่องเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากในเดือนกรกฎาคม
อาใช่ ดูแบบดูแล้วมันดูแบบมันก็น่าดูอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าดูไปแล้วเนื้อเรื่องจะโอเคไหมจะอะไรยังไง
อืม ที่บอกว่าเขาดีไซน์ character ตัวละครโอเคอะมันทำให้แบบเราเห็นแว็บแรกแล้วเราตกใจเลยอะ
เออ อืม
ที่เป็นคุณย่าผมขาวๆอะ
เออ อาจ
เออ
ก็อาจจะเป็นแค่ตัวอย่างสั้นๆไงเราต้องมาดูเนื้อเรื่องก่อน
อื มๆๆว่า detail จะเจาะอะไรประมาณยังไงเนาะเออ
เนื้อเรื่องการ เนื้อเรื่องการแสดงของนักแสดงว่าจะแสดงโอเคไหม
อื มๆๆๆ ที่เห็นแวบๆมีคุณลำไยไหทองคำด้วย
เออ เออแวบๆหรือว่า
แวบๆนะเมื่อกี้นี้แวบๆเอ้ยหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า หรือเปล่าอาจจะเป็นคนหน้าคล้ายหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะสำหรับคายอ้อ
เออ อืมใช่ครับคายอ้อติดตามได้
อะไร อะไรอะไรอาถรรพ์นะ
อะไรสักอย่างในอาถรรพ์เนี่ย ติดตามแล้วกัน
<laughs> นะครับผมคายอ้อครับ
ครับ